สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ วันนี้มาสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ มาเล่นกับน้องใบบุญตอนเช้าๆค่ะ Good morning everyone. How are you today? สวัสดีตอนเช้าๆมาสนุกกับน้องใบบุญตอนเช้าๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะเล่นนะคะ ตอนขณะนี้ก็ควาญหมวยทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูน้องใบบุญของเราเล่นกันเลยนะคะเนี่ย เนี่ยจะเล่นรอพ่อประมาณนี้นะคะ อุ่นฟอร์มรอ อุ่นร่างกายรอพ่อกี้นะคะ รออาหารจากพ่อกี้นะคะ ใบบุญนี่ซนอีกแล้วนะคะ ดูใบบุญเล่นนะคะ เดี๋ยวแม่เหมยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกี้มาแล้วพ่อกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสับปะรดให้แม่เหมยก่อนนะคะ ดูดูน้องใบบุญของเรานะคะ จะนั่งทานนมนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะแม่เหมยเตี้ยนะคะ ไม่ใช่อุปสรรคของน้องใบบุญเรานะคะ เอาละเอาละ ใบบุญจอมซน ใบบุญขี้ดื้อ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอาหารให้แม่หมวยทานก่อนนะคะ เดี๋ยวดูแลความสะอาดให้น้องใบบุญทุกวันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอา เอาสับปะรดให้แม่หมวยทานก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าพ่อกี้ยังไม่มานะคะ ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ เอาสับปะรดให้ทานก่อน อืมขอแม่ทานแล้วนะคะ อยากทานนะคะ ทานหน่อยแม่แม่เหมยทานหน่อย นะคะใบบุญของเรานะคะ ใบบุญอยากทานนะลูก เดี๋ยวเราพ่อก่อนนะพ่อยังไปตัดหญ้าอ่อนๆมาให้หนู มาแล้วมาแล้ว โอ้โหไปขอแม่นะคะอ้อนแม่ขอกินกับแม่นะคะ ใบบุญ <laughs> ใบบุญนี่ไก่ลูกไก่ไก่มาแล้วลูก ไก่มาแล้วนี่ไก่แล้ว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  ใบบุญใบบุญนี่ไก่ไก่เข้าบ้านแล้วลูกนี่นี่ไก่แล้วแล้วแล้ว ไม่ฟังเลยนะคะ โกรธแม่เหมยเหรอแม่เหมยไม่ให้ทานนะคะโกรธแม่เหมยเลย ดูแม่เหมยหวงนะคะไม่ให้ทาน นอนเล่นก็ได้ นอนเล่นแล้วลูกแล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้โกรธดูโกรธแม่นะคะโกรธแม่เหมยไม่ให้ทานนะคะ ใบบุญ <laughs> จ้องไก่นะคะ ใบบุญจ๋า ใบบุญ ไหนอยู่ไหนเนี่ย เรียก ใบบุญ ไหนอยู่ไหนเด็กดื้อนี่เด็กดื้ออยู่ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่ค่ะดูลูกตานะคะ วันนี้แม่หมวยจะมาขอพรวันเกิดจากน้องใบบุญนะคะ ขอพรวันเกิดด้วยนะคะลูกโอ้โหจ้าขอพรวันเกิดให้แม่หมวยเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะลูกนะ ดูแม่หมวยนะคะเอาอีกแล้วนะคะ <laughs> ทานหมดก็ เตะโซ่เลยนะคะโอ้โหจ้าใบบุญรับรู้แล้วนะคะอวยพรให้แม่โอ้ดูจับมือแม่แน่นเลยนะคะโอ้ วันนี้ควานหมวยจะขอพรทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของควานหมวยเองนะคะวันที่สี่พฤษภาคม นี้มาขอพรน้องใบบุญกัน เห็นไก่แล้วนะคะไก่ไก่เข้าบ้านไม่ได้เลยนะคะ เราพาไปดูพี่หม่ำกับน้องกาลเกตกันเลยนะคะอยู่ตรงไหนเอ่ยวันนี้พ่อกี้เอามามัดไว้ที่บ้านนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ พาไปดูกันเลยค่ะ นะคะน้องกาลเกตกับพี่หม่ำเราอยู่ตรงนี้นะคะรออาหารจากพ่อกี้อยู่นะคะเดี๋ยวพ่อกี้มาถึงก็จะพาไปปลูกที่โรงนะคะ โรงใหญ่เสร็จแล้วก็จะเอาอาหารมาให้ทานนะคะดูพี่หม่ำนะคะเห็นกล้องนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แสดงให้ดูก่อนเลยนะคะ เกต อ๋อรออาหารจากพ่อนะคะ พ่อกี้ยังไปหาอาหารอยู่นะคะช้างทุกเชือกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะจะรออาหารจาก ควานอยู่นะคะ นะคะ ดูพี่หม่ำเอาแล้วนะคะพี่หม่ำ จะแสดง <laughs> ให้โชว์ข้างหลังนะพี่หม่ำทำไรลูกทำไรเนี่ย หม่ำครับ พี่หม่ำ โอ้โห ทำไรครับ เดี๋ยวพ่อมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อมาวันนี้แม่หมวยจะมาขอพรจากพี่หม่ำแล้วก็ น้องกาลเกตนะคะ ให้ครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะน้องกาลเกตนะ นี่ก็ขออวยพรให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แต่ทุกท่านให้ บารมีโคจสารปกปักคุ้มครองทุกๆท่านนะคะพระครูประกรรมคุ้มครองนะคะทั้งคนและช้างนะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะเจ็บอย่าไข้นะ โอ้กาลเกตของเรา โอ้อยากทานนั่นแหละลูก เดี๋ยวแม่หาสับปะรดพี่มัมทำไงครับ โอ้ดังๆลูกดังๆเสียงแหบอ่ะโอ้ อ้าว พับสวยๆก่อนลูกพับสวยๆสวยๆลูกสวยๆ ไหนไม่ดังเลย ดังๆสวยๆเย้ อ้าวเอาถึงไหมลูก เอาให้ถึงนะ เอาถึงแล้วนะคะโอ้โหน้องกาลเกตของเราก็จะสวัสดีแม่ให้โชคแม่ด้วยนะคะให้พรแม่หมวยด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูพ่อขุนช้างกับน้องบัวตองกันเลยนะคะอยู่กันยังไงค่ะ นะคะบัวตองอยู่ตรงนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกแล้วนี่
มาไปได้มา
น้องมุกเออแม่มุกก็กำลังจะไปที่โรงแล้วนะคะโรงใหญ่นะคะสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าทำไง
อายกขาหน้าขึ้นสูง
<laughs> ดีจ้าเออให้พรแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะอยากไปแล้วนะคะจะตอนนี้ควานกบก็กำลังจะพาไปที่โรงนะคะโรงใหญ่นะคะ คือกลางวันเราจะไปผูกอยู่ที่นั่นนะคะ เนี่ยค่ะ พากันไปผูกไปเล่นน้ำด้วยนะคะนี่แม่มุกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องใบน้องบัวตองก็จะตามไปนะคะ พาไปดูพ่อขุนช้างกันเลยค่ะ วนลูกวนสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายไปที่โรงนะลูกนะอย่าดื้อนะ เนี่ยค่ะพ่อใหญ่ของเราอยู่ตรงนี้นะคะตกมันอยู่นะที่ตรงนี้นะคะผลิตบ่อน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าผลิตน้ำมันให้พ่อกี้นะคะเนี่ยค่ะเป็นพ่อใหญ่ขุนช้างของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็ก่อนหมวยก็จะมาขอบารมีของพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะปกปักคุ้มครองนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของควานหมวยเองค่ะ ปกปักคุ้มครองนะคะให้ครอบครัวมีความสุขนะคะไม่เจ็บไม่ไข้นะคะร่ำร่ำรวยรวยค่ะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะคะพ่อใหญ่ขุนช้าง แล้วก็ควานหมวยก็จะขออวยพรให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับชมคลิปของเรานะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะคะ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ ขอให้บารมีคชสารนะคะพระครูประกรรมคุ้มครองนะคะทุกๆท่านนะคะ ให้รอดพ้นแคล้วคลาดจากพยานอันตรายนะคะจากโควิดด้วยนะคะจากโรคร้ายโควิดนะคะที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากโควิดทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็ควานหมวยก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ